เจ้าสองคนหุ่นยาจะไปดูพิธีแรกนาะขวัญกันสินะวันนี้เสด็จพ่อรับสั่งให้ตกแต่งนครจัดพระราชพิธียิ่งใหญ่ปีหนึ่งจะได้เห็นกันสักครั้งพวกเจ้าไปดูเถอะเราจะนั่งเล่นอยู่แถวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกถ้าอย่างนั้นพวกหม่อมฉันขออนุญาตไปชมประเดี๋ยวเดียวเสร็จพระราชพิธีแล้วจะรีบกลับมานะเพคะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ตามลำพังท่ามกลางความสงบจึงนั่งสมาธิจนบรรลุปฐมฌาขนขณะนั้นเป็นเวลาบ่ายเงาต้นไม้ทั้งหลายเบียงเบนตามแสงแดดแต่เงาของต้นว่านั้นกลับไม่ได้เอ็นเอียงอย่างต้นไม้อื่นๆ เมื่อพระพี่เลี้ยงกลับมาเห็นต่างพากันประหลาดใจจึงนำความไปกราบทูลพระเจ้าสุดโทธทนะให้ทรงทราบพระองค์ได้รีบเสด็จมาทอดพระเนตรเห็นความอัศจรรย์เมื่อวันที่ลูกคองหลบประสูติใหม่ๆอสิาดาบทมาเยี่ยม พิจารณาลูกของเราแล้วกราบแทบเท้าอย่าไปคาดคิดเราก็ได้กราบไปครั้งหนึ่งด้วยมาครั้งนี้ลูกของเราแสดงปฏิหารให้เห็นอีกเราจะขอกลาบเป็นครั้งที่สองเมื่อเจ้าชายสิทธัตถ์เจเริญวัยมีพระชนมายุได้เจ็ดพันษา พระเจ้าสุดโทธนะมีรับสั่งให้เสนาอามา์ขุดสะขึ้นสามสะภายในพระราชวังเพื่อให้พระโอรสเล่นสำราญพระไทยร่วมกับพระสหายวัยเดียวกันครั้นเจ้าชายเจริญวัยขึ้นพอสมควรจะได้รับการศึกษาศิลปะวิทยาการพระราชบิดาจึงทรงส่งให้ไปศึกษาที่สำนักครูชื่อวิศวามิตร พระองค์ได้ทรงศึกษาศิลปศาสตร์18ประการจนเชี่ยวชาญในเวลาไม่นานนักเป็นที่ประจักษ์แก่พระอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาจนสิ้นความรู้ของพระอาจารย์ที่จะสอนต่อไปอีก